กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับในช่วงนะครับที่ทุกคนโดนกักตัวแล้วก็อยู่ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักนะครับในช่วงที่ทุกคนนะครับไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับเราก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่สามารถพาเราไปเที่ยวได้นะครับนั่นก็คือ Google Map หรือว่า Google Earth นั่นเองครับวันนี้เราไปทัวร์รอบโลกนะครับแบบไม่ต้องกลัวการติดเชื้อโควิดกันเลยทีเดียวนะครับโอกาสติดเชื้อในการใช้ Google Map 0% นะครับไม่ติดแน่นอนนะครับไปเที่ยวกันได้เลยนะโอเคนะผู้ชมเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณดักไนท์นะครับบอกว่าพี่ต้องดำ ลงไปแล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก๊อปพิกัดมาใส่เลยนะไปดูกัน เหมือนจะเป็นทะเลนะครับท่านผู้ชมดูรูปตรงนี้สิดูรูปตรงนี้มีรูปปลาโลบา2ตัวนะครับจูบกันอยู่ด้วยนะครับดูดิดูหน้าปลาโลบาดิ <laughs> ตลกอะนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนแบบใต้น้ำใช่ไหม ดำลงไปแสดงว่าเราต้องดำลงใต้น้ำแน่เลยนะครับป่ะท่านผู้ชมเราไปเที่ยวใต้น้ำกันครับ ว้าวท่านผู้ชมเห็นลางๆครับรอภาพโลดโอ้โหปลาเยอะมากอะ โอ้ปลาแบบวนรอบตัวเราเลยอะดูดิ ท่านผู้ชมนี่คือปลาอะไรฮะไม่รู้นะครับตัวแบนๆนะครับด้านล่างไม่ค่อยมีปะการังเท่าไหร่นะแต่ว่าปลาเยอะมากๆเลยไปดูจุดอื่นสิ โหเยอะมากๆตรงนี้คือที่ไหน ตรงนี้ก็เป็นโหแต่ว่าปลาเยอะมากนะครับเป็นแบบแนวปะการังที่ไม่ค่อยมีปะการังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าปลาโคตรเยอะเลยนะครับดูดิรอบตัวมีแต่ปลานะครับ มีลงไปดูด้านล่างตรงนี้สิ พรึบ ตรงนี้ก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับว้าวดูดิ ผมเคยเห็นนะในรูปภาพเราจะเห็นปลาแบบนี้บ่อยนะครับไปดูปลาอะไร ดูดิหน้าตาแปลกๆนะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มมีปะการังมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ดูสิเพียบเลยเนาะเฮ้ยเราเดินได้เลยนี่ว่าเราไม่ต้องขึ้นไปแล้วนะครับ นี่เราเดินได้เราเดินได้ไปพึบ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ว้าว ไปเดินต่อพึบ โว้ ใต้ทะเลนี่มันมหัศจรรย์จริงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์เงือกแบบไม่ต้องใช้เครื่องหายใจในการลงมาเล่นใต้น้ำได้คงสนุกเลยครับ แบบดำน้ำลงไปเลยนะ สวยสวยสวยโลกใต้ท้องทะเลนะครับ โว้อันนี้คือจุดเมื่อกี้ที่เราลงใช่ไหมเราขยับไปอีก ไป พรึบ โอ้โคตรสวยเลยอะ พอปลามันว่ายแหวกว่ายแบบรอบๆตัวเราเยอะๆแบบนี้มันก็สวยดีนะ ดูสิ ว้าว เอาละครับท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณเดมอนเกมนะครับบอกว่าพี่ครับภูเขาไอแลนด์สวยมากครับแต่ผมเห็นอะไรบางอย่างอะครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก็ลิงก์มาใส่เลยไปดูกันนะครับเผื่ออะไร ภูเขาในไอแลนด์ นี่คือบนยอดภูเขาใช่ไหม คนตัวขาด ที่น้องเขาเห็นคือเขาเห็นคนตัวขาดใช่ไหม อ๋ออันนี้มันเป็นความผิดพลาดของกล้องนะไม่ต้องตกใจแต่ว่ารอบๆบรรยากาศมันสวยดีนะดูดิ โอ้อยากจะรู้จริงว่าบนนี้มันแบบ มันหนาวแค่ไหนอะทำไมเขาถึงแบบ ใส่เสื้อตัวที่ดูไม่ค่อยหนาแล้วก็สามารถอยู่บนยอดเขาได้อะบ้านเราแค่15องศานี่ก็หนาวสั่นกันเต็มที่แล้วนะครับคือผมคิดว่าคนแถวนี้นะครับคนประเทศนี้เขาเกิดในอากาศแบบนี้อยู่แล้วเขาค่อนข้างจะคุ้นชินกับอากาศแบบนี้ครับถ้าเกิดเป็นแบบพวกเราดิที่อยู่เมืองร้อนแล้วไปยืนอะไรตรงนี้นะครับโอ้โหรับรองได้ว่าหนาวสั่นแน่นอนครับมันต้องเย็นมากๆแน่เลยอะตรงนี้ไอ้สามเหลี่ยมนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมมีสามเหลี่ยมตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยเราลองขึ้นไปดูข้างบนดิ ว่าที่นี่คือที่ไหนมันต้องเป็นไอซ์แลนด์อยู่แล้วใช่ไหม ไอซ์แลนด์อยู่แล้วใช่ไหมนี่ไง ไอซ์แลนด์เป็นเกาะนะครับนี่ ก็อยู่บนยอดพวกยอดภูเขาอะไรแบบนี้นะครับสวยนะประเทศนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนมันเหมือนแบบเป็นรูปภาพที่ถอดออกมาจากวอลเปเปอร์นะครับ สวยๆนะฮะโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณเลิฟรี่นะครับบอกว่าใต้น้ำสวยมากแล้วก็ให้พิกัดมานะครับแฮชแท็กครั้งแรกพิมพ์มาตั้งแต่คลิปเครื่องบินลุ้นว่าจะเอาลงคลิปไหมนี่ไงได้เอาลงแล้วนี่ไงใต้น้ำเหรอเมื่อกี้ก็ใต้น้ำไปแล้วนะใต้น้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับไปดูกัน ตัวนี้ก็ใต้น้ำเหรอ โอ้โหวันนี้ดำน้ำ2รอบเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหจุดเยอะมาก ดูดิสวยกว่าเมื่อกี้ไหมโอ้โหตรงนี้ปะการังเต็มมากอะดูดิ ว้าวน้ำใสแล้วก็ปะการังเต็มมากเลยครับมาท่านผู้ชมดำน้ำ2รอบเลยนะครับวันนี้ตัวนี้คือมีนักดำน้ำมาดูปะการังโอ้ที่นี่ปะการังเต็มมากเลยอะ ถ้าเกิดจะเทียบกับพิกัดเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ปะการังเต็มกว่าเยอะเลยนะ ดูดิ โอ้โหปะการังสวยมากนะครับแต่ที่นี่ดูไม่ค่อยมีปลาเลยนะครับ เนี่ยมองไปไม่ค่อยมีปลานะแต่ว่ามีปะการัง มีนะหลบอยู่ตรงซอกหินอะไรแต่ไม่มีปลาที่ว่ายแบบวนๆนะครับ โว้ ปะการังสวยมาก โห สุดยอดไปเลยอะใต้น้ำเนี่ยดูยังไงเราก็แบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจได้เสมอเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ทั่วไปไง ต้องแบบดำน้ำเท่านั้นนะครับถึงจะเห็นนี่ไงหู ปลาสวยว่ะเฮ้ยทำไมมันว่ายเป็นกำแพงแบบเนี้ย
ว้าว
โอ้ เจ๋งดีนะครับว่ายเป็นแถวเลย ว้าว สวยๆน้ำใสกรึกเลยนะครับนี่ก็คือใต้น้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับที่นี่คือที่ไหน อยู่บนเกาะนะครับเกาะแพนไมล่าอาทอสโหอ่านยากจังโอ้โหกลางมหาสมุทรแปซิฟิกเหรอ โอ้โห โคตรไกลนะผู้ชมใครจะมาเที่ยวที่เกาะนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรไกลอะไกลสุดๆนะครับนับถือคนที่เขามาเที่ยวที่นี่เลยนะ มีที่จอดเครื่องบินนะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลย โคตรไกลนะครับ โอเคนะผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมาภูตะวันนิ่มเปรี้ย พี่ครับ มันเหมือนเกาะลอยฟ้าเลยครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก๊อปพิกัดมาใส่เลยนะครับเกาะลอยฟ้าคืออะไร ดูกัน เกาะลอยฟ้า เฮ้ย ท่านผู้ชมผมเจอเกาะลอยฟ้า เฮ้ยทำไมมันลอยอย่างเงี้ย แล้วข้างๆก็มีแบบภาพเรือลางๆด้วยนะครับลงไปได้ไหมเนี่ยลงไปได้ก็แปลกนะครับท่านผู้ชมเอาละฮะผมเจอเกาะลอยฟ้าท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยดูเรื่องอวตารไหมที่มันเป็นเกาะลอยฟ้าที่มันแบบพระเอกมันเอาเครื่องบินไปอ่ะมันเกาะลอยฟ้าเยอะๆนี่ไงผมเจอแล้วนะครับในโลกก็มีเกาะลอยฟ้านะครับน่าจะเป็นความผิดพลาดของ อะไรนะ ของอะไรอะของ Google Map อะเป็นภาพ3มิติที่ลอยฟ้านะครับ ตลกกันท่านผู้ชม ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเพื่อเป็นการยืนยันผมขอลงไปตรงนี้ก่อนเมื่อเห็นเกาะลอยฟ้าอยู่จริงนี่ฮาเลยนะมีเปล่ามันไม่มีเห็นป่ะมันไม่มีเกาะลอยฟ้า แค่โมเดลมันบั๊กเฉยๆ แล้วเขาจะทำเป็น 3D ทำไมวะ โลกกันดูดิ ท่านผู้ชมครับเจอเกาะลอยฟ้าฮะโอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปนี้นะครับว่าเกาะลอยฟ้านะครับและเอารูปเป็นรูปในเรื่องอวตารนะครับจะได้ดูน่าสนใจท่านผู้ชมได้กดเข้ามาดูกัน <laughs> ตลกอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือวอชิงตันสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับ เป็น แม่น้ำสายหนึ่งนะครับที่ <laughs> บักเกาะลอยฟ้าแบบนี้อยู่นะครับตลกอ่ะนะ เอาละครับท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณ Hello Appy นะครับบอกว่า ขอหน่อยนะคะเพิ่งเคยส่งครั้งแรกค่ะ มันกลมๆอยู่ใต้หนาเหมือนอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็พิกัดมาใส่เลย ไป กลมๆนี่ปะ ว่ะท่านผู้ชมมันคืออะไรวะ มันเหมือนแบบมีอะไรอยู่ตรงกลางแล้วรอบๆก็ดำๆเหมือนเป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มองไกลๆเหมือนโดนัทเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆกันเนอะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นแนวปะการังอะไรแบบนี้ไหมน่าที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่คืออ๋อใกล้ๆบาฮามาสเลยครับท่านผู้ชม เป็นแนวน้ำที่ไม่ลึกเท่าไหร่แถวๆนี้นะครับ มันคืออะไรวะท่านผู้ชมรู้ป่ะแถวบาฮามาเนี่ยเขาค้นพบอันนี้นะครับแถวตรงนี้เขาค้นพบเมืองใต้น้ำด้วยนะครับเป็นเมืองทั้งเมืองเลยแต่ว่าเจออยู่ใต้น้ำอ่ะ นะครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ดูดิ เป็นแนวปะการังอะไรก็ไม่รู้นะครับเราลงไปไม่ได้อะท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไปได้เลยเนาะ รูปร่างเหมือนโดนัทเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับพิกัดรอบโลกในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันเนอะสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวนะครับในช่วงเวลาที่ต้องอยู่บ้านนะครับหนีโควิดเนี่ยไปเที่ยวไหนไม่ได้นะครับก็สามารถใช้ Google Map หรือว่า Google Earth นะครับในการเดินทางไปเที่ยวในที่ต่างๆได้รอบโลกเลยนะครับสำหรับในโทรศัพท์นะครับก็พิมพ์ว่า Google Earth นะครับแล้วก็โหลดมาใช้กันได้เลยนะ ส่วนในคอมเนี่ยนะครับก็พิมพ์ว่า Google Map ก็ได้นะครับแล้วก็กดให้เป็นโหมด 3D นะครับก็จะเจอกับโลกทั้งใบนะครับแล้วก็ไปหมุนหาที่เที่ยวกันนะสำหรับใครที่เจออะไรแปลกๆใน Google Map นะครับก็สามารถก๊อปพิกัดนะครับมาลงใต้คลิปนี้ได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ต่อท้ายไปด้วยนะครับว่าพาไปดูอะไรนะฮะแล้วว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้นะอันไหนที่น่าสนใจนะครับก็จะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ไปใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องเราด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย